Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้พี่หมอจะมาเปิดไพ่อ่านการงานแล้วก็การเงินประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะคะ ก็ใครยังไม่ได้ฟังภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยทำลงช่องไปแล้วนะคะ ลองไปฟังกันได้นะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ลองหาฟังดูหรือว่าจะรอให้ฟังคลิปเนี้ยให้จบ ซึ่งท้ายคลิปเนี่ยมันจะมีลิงก์พาไปอยู่แล้วก็รอฟังกันก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเหมือนเดิมเราจะมาเริ่มเปิดกันที่การงานก่อนนะคะ มาดูซิว่าการงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ทั้งสองโหมดนะ ทั้งลัคนาและราศีสามารถฟังคลิปเดียวกันนี้ได้นะคะ การงานในปี สองพันห้าร้อยหก เอ่อ ขออภัยค่ะ พูดถึงคลิปภาพรวมก็จะไปทั้งปีซะละ การงานในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ เป็นยังไงบ้าง โอ้ อัศวินเหรียญ เด็กดาบ คิงไม้ ควีนถ้วย <coughs> สี่เหรียญ ไฮโรแฟนต์ค่ะ อืม Wheel of Fortune หนึ่งถ้วย The Death โอ้ยดีนะ แต่ว่างานจะยุ่งนะคะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆค่ะ นะ ดียังไงเดี๋ยวมารอฟังกันนะคะ มองว่าการงานเนี่ย เอาประเด็นแรกก่อนเลยนะ พี่หมอมองว่าในเดือนมกราคมเนี่ย ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์หลายๆคนเนี่ย จะมีโอกาสดีๆบางอย่างเข้ามา เป็นโอกาสที่จริงๆจะมองว่าคาดไม่ถึง ก็ไม่ได้ เหมือน เหมือนรู้ว่ามีโอกาสนี้อยู่อะค่ะ แต่แค่ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับหน้าที่นี้ อา อารมณ์ประมาณนั้นนะ เหมือนแบบไม่คิดว่างานเนี้ยมันจะมาถึงเราอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไม่คิดว่าเราจะได้งานนี้มาทำอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่เรารู้ว่ามันมีงานนี้งงปะ เออ คือถ้ามันฟลุกจริงๆอะ บางคนเขาจะแบบเหมือน เหมือนไม่คาดไม่ฝันเลยว่า เออ แบบจะได้มาทำงานตรงนี้ได้ยังไงใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันเหมือนเรา เราพอรู้อยู่ ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายขึ้นอีกนะคะ อย่างถ้าใครทำงานอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้คิดจะออกจากงาน คุณทำ ทำเหมือนกับว่า เป็นสายที่แบบว่าจะต้อง เอ่อ สร้างผลงานอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่ามันมี มันมีงานอยู่ชิ้นหนึ่งที่คุณเนี่ยอยากให้หัวหน้าเนี่ยเขาให้คุณทำ เหมือนคุณรู้มาแบบลูกค้าเนี่ย ลูกค้าคนนี้คุณอยากดูแล เอาแบบนี้ก็ได้ ลูกค้าคนนี้คุณอยากดูแล แต่แบบไม่แน่ใจอะ หัวหน้าจะสั่งให้ใครทำอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆว่าเขาจะให้คุณทำ อา นะคะ จะได้มาแบบงงๆแล้วกันนะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งเลยของเดือนนี้ก็คือเป็นเดือนที่ชิลนะ มีความชิลๆสบายๆนะคะ ไม่ได้แบบว่ามีเรื่องเครียดๆ หมายถึงใน ในเชิงความเครียดอะ มันไม่เครียดค่ะ มันเป็นเดือนที่ชิลมากๆ แล้วก็ค่อนข้างจะรู้สึกสนุกหรือว่า enjoy นะคะ แต่ว่าช่วงปลายๆเดือนเนี่ย พี่หมอมองว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยจะงานยุ่งหน่อยนะคะ เป็นช่วงที่มีงาน อ่า หรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบที่ตัวเองจะต้องทำให้สำเร็จ หรือว่า อ่า ได้รับมอบหมายมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เหนื่อยๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้เหนื่อยแบบเครียดนะ คืองานไม่ได้มีปัญหา บอกเลยการงานเดือนนี้แทบไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่ามัน ถ้ามันจะมีก็คือเรื่องที่มันเยอะ เอ่อ งานมันเยอะ มันยุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เท่านั้นนะคะ แล้วก็เดือนนี้หลายๆคนน่ะ จะมี เขาเรียกว่า คือมันเป็นได้หลายแบบมากๆอะ แต่พี่หมอมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เป็นเหมือนใบเบิกทางให้กับชาวราศีสิงห์ก่อน ซึ่งความสำเร็จจากมันเนี่ย มันยังเข้ามาไม่ถึงในเดือนนี้ อ่า เช่น บาง อ่ะ อย่างคล้ายๆกันเลย เอา เอาไอโอกาสที่พูดตอนแรกเลยก็ได้ค่ะ อ่ะ หัวหน้าเนี่ยเขาให้เราเนี่ยไปดูแลลูกค้าคนนึงเนาะ อันเนี้ยมันเป็นใบเบิกทาง ถ้าคุณได้ดูแล ได้ดูแลลูกค้าคนเนี้ย เดี๋ยวเขาจะส่งลูกค้าดีๆมาหาคุณอีกเพียบ หรือลูกค้าคนเนี้ยจะไปดึงลูกค้าคนอื่นมาหาคุณอีกเพียบ ใครทำงานเป็นพวกโบรกเกอร์อะ เด่นมากเลยอะ เหมือนมีแต่คนเข้าหา มีแต่คนอยากให้คุณมาดูแลอะ มีรู้จักไหม แต่พี่หมอคิดว่าหลายๆคนก็รู้จักนะ โบรกเกอร์อะค่ะ เออ นั่นแหละ หรือว่าเป็น เป็นงานในเชิงแบบพวก เอ่อ ที่เกี่ยวข้องกับการเงินน่ะ อ่า พนักงานขายแบบพวกแผนกสินเชื่อ ประกันภัยอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วแบบคุณได้ลูกค้ามาแบบ แบบคนเนี้ยเขา คุณต้องไปดูแลเขาอะ แล้วปรากฏว่าเขาก็ไปเรียกคนมาหาคุณอีกเพียบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆนะ แต่อาชีพอื่นเนี่ยก็เด่นนะ ไม่ใช่ว่าไม่เด่น แต่ว่าต้องไปคิดว่า เออ ในสายงานของตัวเองนะ คนที่ฟังอยู่อะค่ะ มันจะมีโอกาสแบบเนี้ย แนวๆเนี้ยเข้ามาได้ยังไงได้บ้าง อ่า หรือว่ามันจะมาในลักษณะไหนได้บ้าง บางคนก็ไม่จำเป็นต้องมาในเชิงลูกค้าไงนะ อย่างที่บอกค่ะ หัวหน้าให้ทำงานนี้ ปรากฏว่าทำแล้วเข้าตา เดี๋ยวให้งานอื่นที่มันดีเหมือนกันมาให้เราทำ เขาเรียกว่าเป็นช่วงเก็บพอร์ตอะ เออ ใช่ นึกถึงคำนี้ขึ้นมาเลย มองว่ามันเป็นเดือนที่เก็บสะสมผลงานของตัวเอง มันจะมีเป็นจุดแบบเปิดใบเบิกทางเนี่ยมาให้เราก่อน แล้วสิ่งจะต้องคว้าไว้นะ พี่หมอพูดเลย เพราะสิ่งดูมีความสงสัยเบาๆว่า เอ๊ะ เราจะทำได้ไหม แต่บอกเลยว่าทำได้คุณต้องคว้าโอกาสนี้นะคะ ถ้าคุณคว้าโอกาสนี้มาเนี่ย มันจะสร้างความสำเร็จในระยะยาวให้กับคุณ อันนี้ข้อดีเนาะ แล้วก็ใครที่ตกงานนะคะ เดือนนี้ก็จะมีข้อเสนอเข้ามาอ่านให้ด้วย มีนะ มีโอกาสได้งานนะคะ มีผู้ใหญ่ เป็นงานที่แบบผู้ใหญ่ยื่นมาให้ หรือผู้ใหญ่ช่วยหาให้ หรือก็ไม่จำเป็นหรอก คุณ คุณไปสมัครเองก็ได้ แต่ว่าคนที่เขามา มาสัมภาษณ์คุณ หรือว่าเขาจะรับคุณเข้าทำงานเนี่ย เขามีความแบบเป็นผู้ใหญ่ อ่า มีผู้ มีความเป็นอาวุโสอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเห็นแววในตัวคุณ เขาก็เลยให้คุณเนี่ยมาทำงาน ใครตกงานอยู่แล้วยิ่งตกงานมานานมากๆนะชาวสิงห์นะ ถ้าคุณฟังอยู่นะคะ คุณเข้ามาฟังทุกเดือนทุกเดือนแล้วคุณบอกสิงห์ดีแต่ฉันตกไม่หยุดไม่หย่อนเดือนเนี้ยมองว่ามีโอกาสนะ แต่ก็อย่างที่พูดนะคะ คุณจะต้องคว้าไว้ เพราะว่ามันมีไพ่ที่ลดทอนความดีงามของเราก็คือไพ่เด็กดาบ ไพ่ใบเนี้ยมันเป็นฟีลเหมือน <coughs> ที่พี่หมอเจอบ่อยๆเนี่ย อ่า เขามักจะทำเรื่องดีให้เป็นเรื่องไม่ดีได้อะ เขาพลาดตรงนั้นง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสอะไรเข้ามาคว้าก่อน อย่าไปเคลือบแคลงสงสัยอะไรในมันมาก เสียงพี่หมอเริ่มแย่ต้องขออภัย เพราะถ้ากระแอมบ่อยๆเนี่ย มันจะน่ารำคาญกว่าเดิมนะคะ เอาเป็นว่าพยายาม พยายามคว้าโอกาสที่ว่ามั่นใจเข้าไว้นะ มั่นใจเข้าไว้นะคะ แล้วก็ อ่า เดือนนี้มันจะมีข้อเสียอีกหนึ่งเรื่องเลย อ่ะ เล็กๆนะ แฝงมานะคะ อยากจะเตือนชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ ก็คือในเรื่องของการทำอะไรแบบไม่ฟังใครอ่ะ ระวังนิดนึงมันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดเราต้องมาตามแก้มันเสียเวลานะคะ มีโอกาสขัดแย้งกับคนอื่นบางทีเขาเตือนแล้วเรื่องเนี้ยแต่เราไม่ฟังดื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเราอยากเอาชนะด้วยนะไพ่เด็กเนี่ยมันออกแนวดื้อนะคะก็จะดื้อ ไม่ไม่ค่อยจะฟังเขาอะไรอย่างเงี้ยเราจะมั่นใจเอาบางคนบทจะมั่นก็มั่นไปอีกแต่มั่นคือถ้ามันมั่นเนี่ยมองว่ามันจะมั่นแบบผิดๆถ้ามั่นด้วยไพ่เด็กดาบอะเพราะฉะนั้นมันต้องมั่นแบบรอบคอบนะคะเอาอัศวินมาใช้นะเอาไพ่อัศวินเหรียญคิดให้รอบคอบวางแผนให้รอบคอบคาดการไปในระยะยาวอย่ามองอะไรแค่วันต่อวันคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่มันเข้ามาในเดือนมกราคมเนี่ยมันกำลังจะสร้างความสำเร็จให้คุณในระยะยาว ขอแค่คุณคว้ามันนะคะอ่ะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะมีโอกาสได้เดินทางด้วยนะเดินทางไปทำงานเดินทางไปพบปะลูกคงลูกค้าไปประชุมไปมีตติ้งไปอบรมไปสัมมนานะคะในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ถ้าถ้าเป็น part เนี้ยมองว่าเหมือนกับมันเป็นช่วงพักสมองอ่าแต่ก็คล้ายกันนะมันจะยังอยู่ในโหมดของคำว่าใบเบิกทางนะคะบางคนเนี่ยหัวหน้าเขาส่งคุณไปสัมมนาส่งคุณไปอบรมก่อนเพื่อที่เขาเพื่อที่พอคุณกลับมาเดี๋ยวเขาจะให้คุณขยับตำแหน่งอย่างเงี้ยต้องไปนะประมาณนี้นะคะแล้วก็ นอกนั้นพี่หมอก็ไม่มีอะไรต้องออก เดือนนี้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มีเกณฑ์ได้ทำงานกับคนเก่งๆด้วยนะเออมีที่ปรึกษาที่ดีนะคะและในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็ด้วยคุณสามารถเข้าไปเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นคนเก่งของคนอื่นได้ด้วยเช่นกันเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่รายล้อมไปด้วยคนที่แบบ สร้างโอกาสดีๆให้กับเราแล้วตัวเราก็แบบสร้างโอกาสให้ตัวเองด้วยนะคะถือว่าเปิดต้นปีมาเป็นเดือนที่ไม่ได้มีเรื่องเครียดไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไรมากแล้วก็ค่อนข้างจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้เราได้รับเอาไว้มีข้อเสนอดีๆทางการงานเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมีข่าวดีมีโอกาสดีข้อเสนอดีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการเงินกันการเงินของชาวราศีสิงห์ สั้นมากเลยการงานเพราะมันดีอ่ะ มันดีก็จะไม่ติไม่หาไม่รู้จะมองหาอะไร ไม่รู้จะมองหาอะไรให้มันเครียดทำไมเนาะ <coughs> ไม่ต้องไปมองหาข้อเสียถ้ามันไม่ขึ้นขนาดนั้น การเงินค่ะการเงินของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นยังไงบ้าง สิบดาบเลยเหรอใช้เงินกันเยอะสินะ ตอนช่วงปลายปีอะนะในขณะที่การงานดีการเงินดูลังเลลังเลดูสับสนดูไม่มั่นใจ เอ๊ะเราจะแบกรับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆไหวไหมอ่า นะคะ อืม อ่ะ มีสี่เหรียญเข้ามาช่วยไว้ Justice เจ็ดไม้ ถ้าขึ้นไพ่เจ็ดไม้ อ่า คิงถ้วย ห้าถ้วย ถ้าขึ้นไพ่เจ็ดไม้เนี่ย พี่หมอมองว่าพยายาม อ่า เขาเรียกว่าเป็น มันเป็นไพ่ที่ยิ่งขยันก็ยิ่งได้ตังค์แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามามองการเงินก่อน ต้องบอกว่าสิงห์อ่ะ เราก็ยังมีไพ่ดีๆช่วยเอาไว้เยอะอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นสี่เหรียญ คิงถ้วย หรือว่าอัศวินไม้อย่างเงี้ยค่ะ อัศวินไม้เนี่ยพี่หมอมองว่าสภาพคล่องทางการเงินมันจะค่อยๆดีขึ้น จะเริ่มจากยังไงก่อนดีอะ คำว่าความมั่นคงก่อนแล้วกันนะ ในเชิงของรายรับนะคะ อ่ะ ใครที่รายได้ทางเดียวเนี่ยมันเข้าใจง่ายอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าแล้วยิ่งถ้าเป็นงานประจำนี่ยิ่งเข้าใจง่ายไปใหญ่ว่ามันก็จะยังเป็นแบบนั้น เราจะได้รับเงินจำนวนนั้นอย่างแน่นอน เดี๋ยวก็ต้องรอฟังค่าใช้จ่ายได้เลยมีแน่นอนนะคะ แต่ใครที่รายได้ไม่แน่นอนเนี่ย พี่หมอมองว่าในเดือนนี้อ่ะใช้คำว่ายิ่งขยันก็ยิ่งได้สตางค์ ซึ่งมันก็ไปตรงกับการงานเนาะ มันมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะนะคะ ก็ถ้าคว้าไว้เนี่ย คุณ คุณกล้าที่จะคว้างานเนี่ย คุณ คุณขยันทำงาน ขยันทำมาหากินเนี่ย คุณก็จะมีเงินนะ แต่ว่าในเชิงของ อ่ะ ให้พูดง่ายๆก่อนว่าเดือนนี้หนูจะแบบช็อตไหม สำหรับพี่หมออ่ะ พี่หมอมองว่ามันไม่ถึงขนาดช็อต แต่คิดว่าพวกไพ่สิบดาบ สองดาบ หรือไพ่ที่มันพูดถึงอะไรที่มันแย่ๆเนี่ย มันเป็นสภาวะอื่น อย่างสิบดาบเนี่ย สองดาบเนี่ย พี่หมอมองเลยนะ ใครที่ อ่ะ เอาเป็นรายรับนะคะ ใครมีลูกหนี้ พยายามทวงหนี้อยากได้หนี้ เขารับปะจะคืนนู่นนี่นั่น ปล่อยเลยค่ะ ไม่ต้องไปคาดหวังเลย มองว่าไม่ได้คืน นั่นแหละมันเป็นไพ่ที่เหมือนคุณจะต้องปล่อยวางเรื่องบางเรื่อง อ่ะ อย่างเป็นรายรับเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่า อ่ะ บางคนคาดหวังโชคลาภ เอาอย่างนี้ก็ได้ง่ายดี ปล่อยเลยค่ะ ไม่ได้คุณต้องทำงาน อย่างเงี้ย เออ นะ บางคนคาดหวัง อ่า โบนัส สวัสดิการนู่นนี่นั่น นะ อันนี้เราฟังอ่ะ ถ้าในเดือน ในเดือนธันวา ถ้าพี่หมอจำไม่ผิดสิงห์มีเกณฑ์โบนัสไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมว่านี่ดวงรวมนะคะ พอข้ามมาเดือนมกราเนี่ย การที่ไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย ก็แปลว่าต้องเป็นคนที่ยังไม่เคยได้นะ ต้องเป็นคนที่ยังไม่เคยได้ ได้ไปแล้วก็คือได้ไปแล้ว มันแน่นอนอยู่แล้ว มันจะไม่มาได้ซ้ำหรือไม่ได้ในเดือนนี้แน่นอน มันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่การที่อ่านแบบนี้ก็แปลว่า ถ้าคุณเนี่ย อ่ะ รอโบนัสนะ แล้วธันวายังไม่ได้ เดือนนี้ก็จะไม่ได้ นั่นคือพลังงาน นี่คือพลังงานรวมนะ อธิบายแบบนี้ก่อนนะคะ เราจะได้เข้าใจนะ มันไม่แปลกที่แต่ละเดือนมันจะขึ้นไม่เหมือนกัน ก็ปล่อยไปเลย คุณจะมีโอกาสอื่นเข้ามาแทน นะ คุณก็มาเริ่มใหม่ในเดือนนี้ คุณก็ขยันใหม่ไป ก็จะมาในเชิงเป็นโอทง โอทีแทนได้ค่ะ นะคะ ประมาณนั้น คือการเงินใน part รายรับพี่หมอไม่ได้กังวลมาก แต่พี่หมอจะมองว่าพวกรายจ่ายหรือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายสำคัญสำคัญที่มันจะต้องทำให้สิงห์เหมือนมานั่งเรียงลำดับ มานั่งคิดมานั่งทบทวนว่าเราใช้อะไรก่อนอะไรหลังและควรใช้หรือไม่ควรใช้นะ สี่เหรียญเนี่ยเคยอธิบายไปในคลิปไหนสักคลิปหนึ่งจำไม่ได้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 พูดถึงเขาแบบชัดเจนบ่อยๆนะคะ แต่ถ้าเราเอาตามความหมายอะเราพูดซะหน่อยเพราะว่าเขามีอิทธิพลกับคำทำนายตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ถ้าพูดถึงตัวเขาเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่เคยเรียนรู้มาตั้งแต่สมัยเรียนหรือว่าอะไรใดๆเนี่ย คนมักจะให้ไพ่สี่เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่พูดถึงความแบบเขาก็ไม่ได้จนน่ะ แต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้อู้ฟู่อ่ะไม่ใช้คำว่ารวยมั่งคั่งแล้วกันเนาะ แต่ถ้าทุกคนสังเกตนะ สี่เหรียญของสำรับเนี้ย โอ้โห เป็นคนมีเลยแหละ พี่หมอชอบเรียกเขาว่าไพ่เถ้าแก่เนี้ย ก็คือมีเลยแหละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีแต่เขาเหมือนคนงกอ่ะ มีแต่ไม่ใช้ ไม่อยากใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ไปตรงกับไพ่สิบดาบพอดี มองว่าค่าใช้จ่ายบางอย่างเนี่ย เราจะนั่งคิดนั่งทบทวนนั่งพิจารณาเราจะใช้กับมันหรือจะไม่ใช้กับมัน มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะของสิงห์นะ คือคิดเยอะ คิดเยอะมากๆ อยากเก็บอยากออม แล้วก็มันดูมีเป้าหมายด้วยค่ะเออ ความสำคัญของสิงห์ในเดือนนี้เหมือนคุณมีเป้าหมายชัดเจนว่าคุณต้องการเก็บเงินไปทำอะไร แล้วคุณยังไม่อยากจะใช้อะไรในเดือนนี้ มันก็เลยเป็นเหตุให้สภาวะของสิบดาบ สองดาบ เอยอะไรอย่างเงี้ย มันขึ้นมานะคะ เท่านั้นเลย แล้วก็ อ่ะ เอาใน part ของถ้าคุณเป็นสิงห์ที่ฟังอยู่แล้วมีปัญหานะ มีปัญหาทางการเงิน มีภาระหนี้สินแบบเครียดมากๆ พี่หมอก็จะบอกว่าคุณจะผ่านไปได้นะ คุณจะผ่านไปได้ มันจะมีวิธีนะคะ ถามว่ามาจากทางไหน ขึ้นสองไม้ อ่ะ มีคุณสามารถหยิบยืมใครได้ สามารถไปขอความช่วยเหลือใครได้ ไปปรึกษาใครได้ ไปเจรจาประสานงานติดต่ออะไรกับใครได้ แต่พี่หมอมองว่าถึงคุณไปหยิบยืมเขามาเนี่ย แน่นอนคุณก็ยังเป็นหนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นทางแก้คืออะไร คุณต้องขยันเพิ่มขึ้น คุณมีรายได้ทางเดียว แล้วคุณมีภาระเยอะกว่ารายได้ คุณต้องมองหาโอกาสอื่นๆเพิ่มเข้ามาในเดือนนี้ ซึ่งจะบอกเลยนะ คุณทำได้ ไม่งั้นไพ่เจ็ดไม้ไม่ขึ้นนะคะ คุณทำได้แน่นอน แต่ก็อยู่ที่ตัวคุณนะ คุณจะจมอยู่กับไพ่สิบดาบ หรือคุณจะลุกขึ้นมาสู้กับมัน ถ้าคุณลุกขึ้นมาสู้กับมันสถานการณ์การเงินของคุณไม่ได้แย่นะคะ ข้อดีของคุณก็คือคุณมีคนที่สามารถ support ช่วยเหลือทางการเงินได้ แต่ก็แน่นอนนะคะ มันจะมาแบบมีผลประโยชน์นะ มีดงมีดอก มาบางทีก็ต้องไปเซ็น เซ็นเลยแหละ เออ เซ็นเขาเรียกว่าอะไร สัญญากู้ยืม อย่างเงี้ย ต่อให้เป็นหนี้นอกระบบก็ต้องเซ็น แต่แนะนำว่าถ้าอยากจะกู้เพื่อแก้ปัญหา นะ มองว่า อ่ะ บาง บางคนเขาจะมี ซึ่งเจอบ่อยนะในลูกดวงส่วนตัวเนี่ยแหละ เขาจะชอบถามว่าเนี่ยหนูมีภาระหนี้สินหลายตัวมากเลย หนูอยากจะเหมือนเขารวมหนี้อะค่ะ เนาะ แบบมี มีเจ้าหนี้หลายทาง อยากจะรวบมาเป็นทางเดียวเนี่ย ด้วยการไปกู้ธนาคารมา แล้วเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายแบบไปจ่ายเจ้าหนี้เดิมอะจนหมด ก็จะเหลือเป็นหนี้ธนาคารทางเดียว แล้วก็ยอดเนี่ยจะน้อยลงเนี่ย เออ ทำแบบนั้นทำได้ค่ะ นะ แต่คุณก็ยังเป็นหนี้นะ ถูกไหม อ่ะ แต่มันจะผ่านไปได้อย่างที่พี่หมอบอก อันนี้พูดถึงคนที่มีปัญหานะ ส่วนคนที่ไม่มีปัญหาเนี่ย พี่หมอมองว่ามันเป็นเดือนที่เราจะใช้ความคิดเยอะมากๆในการจะใช้จ่าย เพราะมันมีเป้าหมายสำคัญบางอย่าง ถ้าถามพี่หมออ่ะ ขึ้นทั้งสี่เหรียญ แล้วก็ขึ้นทาง Justice เนี่ย Justice เนี่ยมันจะเป็นเชิงแบบ ถ้าพูดถึงการใช้จ่ายในเชิงการลงทุนน่ะ พี่หมอไปมองเหมือนค่าใช้จ่ายสำคัญพวกที่มันต้องมีเอกสารมาเกี่ยว ตัวบทกฎหมายมาเกี่ยวนะคะ ก็จะมองเป็นการซื้อบ้าน การซื้อรถ ซื้อที่ดินอสังหาอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยมีในมีปัญหาในเรื่องของคดีความ จำเป็นต้องไปใช้เงินเขา อ่ะ มันเป็นเรื่องสำคัญนะ เรา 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 เราเหมือน อ่ะ ดีลกันแล้ว ไกล่เกลี่ยกันแล้ว สุดท้ายเราต้องไปใช้เงินเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละ เป็นรายจ่ายสำคัญที่เราต้องเก็บต้องออมเพื่อส่วนนี้ เราเลยไม่อยากจะใช้เงินได้นะคะ แล้วก็ อ่า สิ่งที่อยากจะเตือนให้ระวังในเดือนเนี้ย อ่ะ พูดถึง Justice ก็เอาซะหน่อยนะ หากมี มีใคร คือถ้าเราทำเพื่อตัวเราทำได้ ในเชิงการจะไปกู้ยืม แต่หากมีใครมาขอให้คุณช่วยเขา ห้ามแบบเด็ดขาด เพราะท้ายที่สุดคุณจะต้องเข้าไปรับผิดชอบแทนแบบมองเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะ มาค้ำให้หน่อยดีอยากซื้อรถ มาค้ำให้หน่อยดีอยากซื้อบ้าน โดนแน่นอนนะคะ ท้ายสุด แต่ถ้าคุณทำให้ตัวเองทำได้นะ อ่ะ เพราะเราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วถูกไหม แต่ถ้าเป็นคนอื่นอย่าทำ อันเนี้ยพี่หมอถึงบอกไงว่า ถ้าพูดถึงพวกเงินที่เข้าไม่ห่วงอะค่ะ แถมสภาพคล่องยังดีซะอีกนะ แต่ว่าเราอะเหมือนมีเรื่องเครียดเรื่องอื่น ซึ่งพูดไปหมดแล้วนะ จะไม่พูดซ้ำนะคะ เป็นเรื่องแนวที่พูดไปทั้งหมดนั่นแหละ ที่จะเข้ามาทำให้เรารู้สึกเครียดกับการเงินในเดือนนี้เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตรงไหนที่ฟังแล้วรู้สึกเอออ่ะเราระวังก็ระวังไปนะคะอ่ะอันนี้ก็คือการงานแล้วก็การเงินค่ะของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยส่วนตัวมองว่าถือว่าดีนะ ถึงแม้ว่าการเงินจะมีเรื่องให้คิดให้เครียดหน่อย แต่ว่าจัดอยู่ในโหมดที่ดีอยู่ดีนะ เป็น เป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่อยู่ในโหมดดีนะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ใครยังไม่ได้ฟังภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลองไปฟังกันได้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจออีกหนึ่งคลิปนะคะ ของเดือนธันวานะ สำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ ก็คือความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมกราคม แล้วก็สุขภาพ ฝากทุกคนด้วยนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ